แต่ทำไม อะไรกันยุกยิกยุกยิกสองคนไหนพูดซิมีอะไร
เขากอดหมอนไม่เล่นกับผมอ่ะ
อุ้ยเขากอดหมอนไม่เล่นกับผมอ่ะโอ้ ตายละคุณมิกซ์คะคุณเลือก
เดี๋ยวก่อน พี่ขอได้ไหม ในฐานะที่เราแบบว่าไปรับประสบด้วยกัน
ได้
พี่ขอค่าน้ำมันแค่นี้
ซื้อข้าวให้กินตลอดโอ้ เลี้ยงข้าวตลอดแหม
คน หยุดเลยหยุดเลย เอาละค่ะขอเชิญทั้งเอิร์ธและมิกซ์ประจำที่ station การทำอาหารได้เลยค่ะ ใส่ผ้ากันเปื้อนของคุณแล้วไปประจำที่ station อาหารได้เลย เชิญ ใส่ผ้ากันเปื้อนเสร็จล้างมือก่อนทำอาหารนะคะความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ห้าม ไม่ห้ามทำเลยทำเลย
รอ
พี่ขอวอร์มเตาหน่อยได้ไหมฮะ
แต่ว่า ความเร็วเป็นของคุณเอิร์ธค่ะ
ยามาตะ
ไอ้แพ้เป็นฟ้า ชนะก็คือตัวเองไงขวัญยืนค่ะอยู่ด้วยกันไปนานๆอยู่ทำงานด้วยกันไปนานๆนะจ๊ะ